สวัสดีค่ะ มีรถเกียร์ธรรมดาสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า ค่ะคันนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ติดสติ๊กเกอร์สีเขียวนะคะ คาดกับสีขาวนี่สวยมากๆเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ ปุ่ม Start Airbag เอ บี เอส เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ขับดีขับมันเครื่องแรงนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ ภายในแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เอกสารนะคะในการเช่าซื้อนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน book bank ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ใครกำลังมองหารถเกียร์ธรรมดานะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้เอาไว้ขนของนะคะ รถสวยน่าใช้แต่งครบเลยค่ะ ปลายถ้อยเสียคู่ด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถเกียร์ธรรมดาสภาพสวยๆประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ